อนาคตของชาติอยู่ที่ไหน อนาคตของคนบ้านหลวงรวมตัวกันอยู่นี่ จากมุมเล็กๆสักวันก็ต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า รักชาติไทยใส่ใจโลกคำขวัญวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สวัสดีครับ พบกับผมอ้ายกอล์ฟ เมืองน่านนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณสถานที่ร้านแสบนัวครัวคุณย่าและขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับที่ช่วยสมทบทุนซื้อขนมและของเล่นมอบความสุขและรอยยิ้มให้ละอ่อนบ้านเฮาในปีนี้อาจจะเป็นกิจกรรมเล็กๆแต่สำหรับผมมองว่ามันคือความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ของเด็กหลายๆคนนะครับหนึ่งปีมีแค่วันเดียว เด็กๆหลายคนก็รอวันนี้มาตลอดเพื่อได้มากินขนมฟรีเออแต่กาสมัยที่ผมเป็นละอ่อนน้อยยังบ่ทันได้เป็นบ่าวน้อยบ่าวจีแต่นะอันเด็กจะนี่ได้หันตำรวจทหารได้ถ่ายรูปกับรถถังได้ยืนถ่ายรูปกู้กับทหารเท่ๆจับๆอีน่าก็คือความสุขที่สุดละในวัยละอ่อนนะไอ้ขนมเหียซองไอติมเหียแท่งมันตึงย่างจุ้ยขึ้นล่องขึ้นล่องตะมูอำเภอนะสมัยนั่นแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะครับเนาะสมัยตอนผมเป็นละอ่อนไอ้ครับวันนี้ผมจะปามาพอกิจกรรมของละอ่อนในวันนี้ จะมีการระบายสีของเล่นทุกอย่างในร้านนะครับวันนี้เล่นฟรีนี่วันค่ำนะครับเนาะเปิดให้เล่นฟรีเล่นจนตะวันซองก้นก็ยังได้ขนมน้ำหวานของเล่นก็มีแจกให้ละอ่อนกินเรื่อยๆนะครับนี่บ่ใจมีการละอ่อนน้อยนะแอเท่าก็ยังมีอ่างปกงกระบายสีอยู่หัวโต๊ะหน้าห้องผู้บ่าวแนวฟันน้ำนมรายงานตัวครับผมสำหรับผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับที่ได้ร่วมสมทบทุนกาขนมละอ่อนวันนี้ผมได้เอารอยยิ้มของละอ่อนมาฝากไอ้คนใดที่ยากการมาอิดๆเหนื่อยๆนะครับเนาะได้หันรอยยิ้มของละอ่อนจะนี่นะมันตึงหิวใจขนาดมันตึงอิ่มอกอิ่มใจปลื้มกินข้าวตอนแต่ถ้าวันปกติทางร้านก็เปิดให้เล่นนะครับเนาะวันละสามบาทแต่วันนี้จะพิเศษน้อยนะครับเนาะเล่นจนเฮียแตกเฮียแตนแหมบ่ปอไอ้ขนมกับของเล่นปิกไปกินบ้านตัวเองห้องป้าลูกป้าหลานมาแอวก็บ่จะได้ให้ปิกนะผู้ปกครองให้ปิกเนี่ยลูกหลานเล่นบ่ฮู้จักก่ายในคนใหญ่ง่อมหยอกหยอกหยอกอู้เล่นบ่ได้ครับผมมีเด็กๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับทางร้านยินดีต้อนรับใครคนใดหิวข้าวหิวน้ำก็สามารถไปกินก๋วยเตี๋ยวได้วันนี้ทางร้านได้จัดกิจกรรมทั้งวันนะครับว่าจะเป็นการละเล่นพื้นบ้านตอบคำถามความรู้รอบตัวใครจะตอบผิดตอบถูกก็มีของรางวัลมีขนมแจกทุกคนนะครับเพื่อให้ละอ่อนกล้าแสดงออกกล้าคิดกล้าทำและมีส่วนร่วมในกิจกรรมกลางแจ้งอย่างน้อยๆก็ย่าให้ละอ่อนติดโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์น้อยลงวันนี้ก็บ่ค่อยมีให้หันแล้วนะครับการละเล่นพื้นบ้านคนมาเก่าควรส่งเสริมให้ละอ่อนรุ่นใหม่ได้ฮู้จักวัฒนธรรมท้องถิ่นและการละเล่นพื้นบ้านให้คงอยู่ตลอดไปข้าผมจะพาไปรับชมบรรยากาศกิจกรรมของวันนี้
นายกรัฐมนตรี คนที่ผ่านมาคือใคร อ่าใบ้เป็นผู้หญิง ชื่อ นายกอุ๊งอิ๊งชื่อจริงชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ ไม่รู้ เออไม่รู้เอาขนมทางโน้นไป จังหวัดน่าน มีกี่อำเภอ อ่ะขึ้นมาดิขึ้นมาดิใครตอบได้มีมีกี่อำเภอครับ แปดอำเภอ แปดอำเภอ ถูกไหมคุณลุงห้องถูกไหมไม่ถูกไม่ถูกแปดจังหวัดน่านมีกี่อำเภอ
สิบสามอ่ะ
สิบสามอำเภอ เกือบถูกเกือบ มาใครตอบได้ขึ้นมาแล้วขึ้น ภูเพียงแม่จริมบ้านหลวงอ้าว โอ้เอาอย่างคนเดียวก็ ถามว่าตำบลป่าคาหลวงมีกี่หมู่บ้าน <laughs> ใกล้ตัวที่สุดแล้วเร็วเร็วมีกี่หมู่บ้านชาเบลตอบว่า ห้าหมู่บ้านอ่าห้าหมู่บ้านครับ มีหมู่บ้าน เอาสักสามหมู่บ้านนะมีอะไรอะไรบ้าง หมู่บ้านป่าคา
แล้วก็ น้าหวาย ห้วยตึง
เออแล้วจ้า ห้วยเติมเนี่ยห้วยเติมอยู่ตำบลบาง เอาล่ะ มีแถวบ้านกอดพวกนี้ มีแถวยังบอกว่าบ้านเราบอกแข้งว่า บ้านกอดตรงนี้ตำบลบ้านหลวง อยู่บ้านหลวงตำบลสวนอ่ะ ให้ขนมให้ขนมเลยฮะขนมไป
ในส่วนของวันนี้เด็กๆมีความสุขขนาดดูจากสีหน้าและรอยยิ้มขอกราบขอบคุณแทนผู้ปกครองทุกคนต้องขอขอบคุณคุณครูทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับที่ซื้อขนมและของเล่นมาแจกละอ่อนบ้านเฮาที่สำคัญเลยนะครับต้องขอขอบคุณสถานที่ร้านแสบนัวครัวคุณย่าที่ได้จัดกิจกรรมงานวันเด็กให้ละอ่อนมีความสุขและรอยยิ้มในปีนี้เด็กๆมีความสุขผู้ใหญ่ก็มีความสุขความสำเร็จของศิษย์คือความภูมิใจของคนที่เป็นครูเด็กน้อยในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าขอบคุณครับ